ค่ะเก็บบักพริกค่ะมานี่ ถังค่ะถังใส่พริก เขียวๆเบื้องต้นนี่ค่ะ อืดแดงคักแดงแนว มันนี่ก็มาเก็บบักพริกนี่ค่ะมันนี่ มาเด้อผู้เด็กได้บักพริกมาเก็บเอา <laughs> เก็บเองเก็บไปกิน ไปลุยเก็บ มาเดินมา <laughs> หมวกไว้ใส่มา หาแล้ว
ใส่มาโยมบ่ใส่มานี่
ตามมาทำอะไร ตามมาทำอะไรเก็บบักพริกเหรอเก่งมากค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินครับ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
มาฝังทางมาท่านนี่
มาค่อยๆเดินอย่าตกโอ้ย ค่อยๆบอกให้ค่อยๆ
ยางแม่ยังได้สิตกคลอง
คอหักแล้วตกตรงนั้นน่ะ มา จับมือแม่ไหม <laughs> ไหนพริกเก็บตรงไหน พริกเก็บไหนนู่นเดินไปตรงนู้น ไปเดินไป
โอ้ยตอนนี้
อ่ะเก็บได้ไหม เออเก็บเลยเอาแดงแดงสิ
หัว
สีแดงด้วยสีแดงไหม เอาสีแดง นี่นี่สีแดงนี่ เก็บใส่สีแดง สีแดงนี่เออเก็บใส่ เก็บเลยเออ เออใส่ถัง โอเคเก็บสีแดงข้างหน้าน่ะ นั่นแหละเก็บใส่ข้างหน้าน่ะ
นี่นางสีแดงนางนี้
เออเอาเก็บใส่เลยเก็บใส่ โอเค เก็บใส่
ฉีดยาใส่กันมื้อเช้านี้
เก็บ อืม เก็บให้หมดเลยเออดึง
เนี่ย
<laughs>
เอากระต้องจิ๊บ
ฮะ
เอากระต้องจิ๊บ
เอาพริกไปต้มโอ้ยแม่ก็เผ็ดแล้วเนาะ
แม่นางไอ้เจนแน่เจนได้
เออแม่กินได้เหรอกินได้ก็กินอ่ะเก็บ อืม
น้องขึ้นมาแล้ว
อืม เก็บเก่งจังเลย ลูกชายใครเก็บเก่งจังเลยอืม เออ เก่งมากเอ้าโยนมันถูกหน่อย ค่อยเก็บใส่อ่ะเก็บให้หมดก่อนในนั้น ไหนดูดิได้ยัง เก็บใส่เก่งมากครับเก็บใส่ อืมเออนั่นแหละ ดีมันไม่แดดวันนี้ โยนให้มันถูกถังหน่อยครับ อืม โยนมันถูกถัง โอ้โหเก่งมากอีกลูกเม็ดนึงนะ นี่นี่ทางนี้ สีแดง จากสีแดงไหมนี่ นี่นี่นี่ โอ้ยทิ่มตา นี่ลูกนี่นี่
สีแดงยังอยู่ตอนนี้
เอออ่าเดินมาทางนี้นี่เดินมาทางนี้ เดินอ้อมมาอ้อมมาทางนู้น เออโอเคเห็นไหม เห็นไหม เห็นหรือเปล่าพริก เอาที่เป็นพริกเก็บเอา ไม่ใช่นี่ตรงนู้นนู่นนู่นนู่นเดินไปทางนู้น เออ
โอ้ยยังอยู่ในนั้น
เออไม่เอาถังออกให้ อืม เก็บ
ตกแล้ว
เก็บใส่นี่ เออเอาอื่นเอาอื่นเออเก็บใส่เก็บเลย
โอ้ตรงนี้ที่นี่
เออตรงนี้ก็มีนั่นแหละเก็บใส่ เก็บ ไม่เอาอันนั้นมันเน่าเอาที่ไม่เน่าเออ วางลงเลยอย่าไปจับแสบมือคันตาให้นี่วางลง เออเก็บ พอยัง ข้างหลังเก็บใส่
โอ้โหยังไงนังอยู่ตอนนี้อ่ะ
ทางนั้นเลย
โอ้โห ถูกมันนั้นอ่ะ
ใส่ให้ถูกเก็บให้ถูก เก็บไม่ถูกเก็บสีแดงๆนะ เออ เด็ดเอา
ตรงนี้นังเงา
เอาเน่าก็ทิ้งอืมเอาที่ไม่เน่า
ตรงนี้ที่นังไงเงาแล้ว
เออเก็บใส่ทีนี้ นี่นี่ข้างในนี่
แม่หนูตั้ง
ครับข้างในเออเนี่ยเออ โอเค
เอาเงาเดียว
เอาที่ไม่เน่าสิครับ เลือกเอา
โอ้ยมันบ่เคยพอบ่เคยเป็น
โอ้นกอีตี
เน่ามันก็บ่เคยเห็น
ได้ดู
ครับ
เนี่ย
ครับ
เอาที่ไม่เน่า
มันเป็นน้ำบักกาดมันเป็นน้ำหยัง ก็มองว่าต่อไปคนปลูกยังสิบ่ได้กินเลยอะ
ยาย
ครับผม
ดูดูที่ตังอ่ะ
ไหน เอามาใส่กับยายก็ได้
โอ้เจน เลย แม่น้องเกนเลย
เต็มไหมไหนดูดิ
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
โอ้โหเก่งมาก
เอาเอาที่ไหนกินไหน
เออหาพริกมาเก็บ เก็บช่วยยาย นู้นไปทางนู้นเดี๋ยวมาทางนี้
ไม่สุกก็สุกไม่เน่าก็เน่า
อ่า
คือบักพริกนี่ มันเป็นน้ำดินฟ้าอากาศมันเป็นน้ำเอียงทำไมมัน
อยู่ไหนน่ะ อยู่ไหน
เดินอ้อมมาทางนี้เดินมานี่
โอ้หนูนี่นะ
เออ
เหยียบต้นบักหุ่งแม่ได้ล่ะ นู่นนี่
เอ๊ะ
อุ๊ย นี่หอบหอบบ่เป็นหอบเป็นดอกเป็นหอบดอก
อะไร
อะไร มันเน่าตรงนั้นไม่ต้องเอาลูก
มาทางไม่เน่านี่แม่ฮะ เดินมาทาง
โอ้โห
มีไหม
ตักกิน
อืม
อืม
เก็บเลยเก็บเลย
แต่เอาตรงนี้เถอะ
ไหน อืม
ตัก ไ
เด็ดเอา อืม อืม
มีน้องกิ๊ด
อืมอันนี้เอาไปใส่เลยใส่ทั้งถัง
กิน มา ลาดูตานี่
ครับ
โห
ไม่ต้องมุดมาหรอกตาไปอยู่นู่น
เก็บมันเก็บเบิดงามมาเลยทีเดียว ข้างหลังจะได้เก็บไหมเนี่ย
ทางมาด้วยทางมาเดินทางมา เดินเอาทางมา
โห
เดินเอาทางมานี่เดินมา ทางมาเดินมายกมา ยกมาเดินมา เออเดินมา เดินมาเดินมาเดินมา เดินมา อืมตรงนี้ วางลง
เจอแล้ว
เออ
เจอแล้ว
<laughs> เด็ดใส่
โตแล้ว
ครับเอาแต่เด็ดเด็ดที่นี่ เด็ดใส่
โตแล้ว ได้
ครับ
เอาเด็ดชัยยังจะเดินไปไหนล่ะข้างหลังก็มีนี่ ข้างหลังตาก็มีเยอะแยะ
โอ้
ต้นหมากอันตัวเล็กกับบ่งาม
อุ้ย
อะไร
แม่น้องกกดุงอ่ะ
ใครตกหลุมล่ะ
แม่น้องกระดกกุง
อืม
นี่
ครับ
ต่อ นะนะเอามา
อืม
เต้นเต้นหนู
อืม อืมใส่
นี่นี่ เจ็ดได้ได้เด้อเลย
อืม
ตาตาเจ็ด
มันเน่าก็มี
ลูกอีตรงนี้ที่นี่
มันเน่าก็มีนะ
ลูกอีตรงนี้ตรงนี้สีเหลือง
เออไม่เอาเอาสีแดงๆลูก สีเขียวไม่เอามันยังไม่แก่
สีแดงแดง
ฮะ นี่ไงนี่นี่
แดง
นี่
สีแดง ตรงนั้น
อันนี้ปะฉีดยาปะ
แม่บอกพอมาสีดีหลังว่า
โอ้
แต่
เพราะเราทำมาเมื่อเช้านี้
ค่ะ บัวมันพ่อเก็บแล้วให้ได้ถาม
โอ้ตรงนี้
เมื่อเช้านี้นึง
นี่ถั่วยาย
ตอนอยู่ตอนนี้น่ะ
ดูดิเต็มเลยเป็นฝักเต็มเลยมันเห็นปะค่ะ
แม่จ๋า
อืม จ้า ถั่วค่ะพี่น้องบักถั่ว กำลังงาม กำลังเป็นลูก ถั่วยาย
เอางั้น ต้อง
นาข้าว กำลังขึ้น บรรยากาศยามมื้อเช้า เก็บบักพริกเก็บบักถั่วไปตำ
เกี่ยวออกได้ความก็ได้โอ้
อ่ะบ๊ายบายหน่อย
ไม่ได้เลย
อ่ะ
ไม่ได้ ถ้าจะนั่งไงตกกี่ตังมันจะไม่ตัง
น้องจุนโตะน้องเจตาด้วยนะคะสวัสดีครับก่อน
ไอ้ได้หรอกไอ้ได้
เก่งมากค่ะ
โอ้
นี่ค่ะบักพริกที่เก็บได้
นี่แหละ ก็บ่อันนี้
หลายอยู่ค่ะ
นี่นกกระเหลือ
เออ